เอาอะไรจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะไทยกัน ชาแนลนะคะ ค่ะอันนี้ก็เข้ามาร้านแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นสินค้าที่ร้านนะคะ
อร่อย28ไอ้ยาได้อร่อย38นี่ยังบ่คะ มีค่ะ
อันนี้จะเป็นพวกองุ่นนะคะ มีองุ่นแล้วก็มีพีช
ฟ้าม่วงจ้ะ
มีองุ่นมีพีช ค่ะ นี่นะคะมี หลายเม็ด
เอาอะไรไหมครับ
หลายเม็ดมีเม็ดค่ะราคาก็ถูกถูกค่ะ นี่นะคะ มีองุ่นไร้เม็ดของออสเตรเลียด้วยค่ะราคาก็ถูกนะ นี่ค่ะ นี่นะคะแบบเป็นช่อเดียวก็มีค่ะ
ตัวไหนลูก
ช่อเดียวก็มีนะคะ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัว200ฮัลโหลปลาสต็อกเก้
อันนี้เป็นไซมัสค่ะไซมัสคัสค่ะ
สาลาปลาม่วง 38 สีกอง
นี่นะคะ
อย่าลืมเด้อจดเด้อ สามอย่าง ปลาม่วงจ้า
อันนี้แบบกล่องละช่อค่ะ อันนี้ช่อ อันนี้จะเป็นพุทราค่ะพุทราจีนนะคะ ค่ะพุทราสด แล้วก็มีมันญี่ปุ่นค่ะ มันญี่ปุ่น แล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ค่ะมองดูเอานะคะสนใจตัวไหนก็บอกนะคะ
เอาที่ลูกเอาเลยเอาเลย
นะคะ
ในตู้หนึ่งไม่มีเนาะ
นี่นะคะ
เอาไปออกลูก
อันนี้จะเป็นพีชค่ะ พีชก็จะมีพีชของ US ก็มี
ไอ้3 คูณ 200 ไปแล้วลูก
อันนี้ค่ะ อันนี้ของ US ค่ะอันนี้เป็น US สีทองค่ะ
เอาอะไรครับ
สนใจตัวไหน แคปมานะคะ อันนี้เป็นพับค่ะพับของนิวซีแลนด์ค่ะพับของนิวซีแลนด์ค่ะ อันนี้เป็นส้ม ซันคิดค่ะ ของออสเตรเลียค่ะ อันนี้เป็นของเราส่ง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาล่าค่ะกาล่าของ US ค่ะ อันนี้นะคะ กาล่า นี่ก็เป็นวอชิงตันค่ะ นี่นะคะ ถ้าสนใจก็กดไลค์กดแชร์มานะคะ จะได้ไลฟ์สดไวๆค่ะ เพื่อนๆพี่ๆคะ ค่ะ พี่ผินคะวันนี้หน่อยเข้ามาที่ร้านแล้วนะคะ พอตอนนี้มัน ลูกชายยังอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ วันนี้ก็เลยเข้ามาใน ที่ร้านที่ทำงานนะคะ อันนี้อยู่ตลาดไทยแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่เงียบค่ะเงียบมากเลยค่ะเงียบ พอดีตลาด ผลไม้ไทยเขา ล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อกันค่ะ อันนี้เป็นกาล่าของนิวซีแลนด์ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นของแพ็คนี่ค่ะ
แพ็คละ80
นะคะ อันนี้แอปเปิลเขียวของ US ค่ะ ของนิวซีแลนด์ US ค่ะ
ลืมไปจะเอาแตงนะมีกวางกินบ้าง
ค่ะก็จะมีพระ มาบิณฑบาตข้างในนี่ค่ะ นี่อาคารโล่งๆเลยค่ะโล่งมากเลย นี่ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้จะเครียดกันมากกับ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส้มค่ะ ส้มแมนดารินค่ะ กลางละ680ค่ะ ราคาก็ถูกถูกค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะสนใจก็ คลิปมาเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ